ไปเลาะแคมของ <laughs> ทันได้ฮอดซ้ำ
ที่ส่งให้แม่มันฟัง
จับมือกันลูก เออย่างแคมทางนะลูกยันรถนะ
แม่นั่ง
โอ้แคมก็แคมพี่ลึก
โอ้ยดีใช่ไหมเอาแฟนมาเฮ้ย
เออมันบ่วิดติ
โควิดตามเขาเขาตันตาม เขาตามตันเลย แม่มีรถใหญ่ข้างหลังให้เขาอย่างเดียว
สินท่าอายเนี่ยลูก จับแขนกันแม่หุ่งจับแขนน้องเนี่ย ไปพุ่น อย่าไปไวลายลูกยานรถนะ ขี่สไลเดอร์บ่ ดิ้งดึงดิ้งดึงบ่
โอ้พึ่ง
ไปเลาะก่อนจังขี่ลูก
ไปรอแถวหุ่นก่อนลูกอย่าได้ส่ง
จับแขนน้องเนี่ยเก๋ ไปทางพี่วะ หุ่งเอ้ย มาพี่ก่อน ยังสิกินโรตีบ่ กินบ่โรตีน่ะ สู้คือยางไว้แท้วะ
มันมาหลิน
<laughs> ซินน่ะจุ้งแค้นอ้ายแล้วบัดนี้ <laughs> ย่างไวพี่เลือก คอยย่างนะแม่สู เกอิง ย่างไวลายยังนึกก็หายโตไปแหละ ฮะ
วันวันนี้
รถได้ลูกรถได้
ตี
ซินซิน <laughs> เพียง โอ้ นี่ยัง เบิ่งเครื่อง พาพ่อมึงก่อน นี่ยัง
อยากได้เสือลายแขนยาวนะ แม่